รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Amazing Thai Food นะครับและวันนี้ผมยังพาท่านผู้ชมยังอยู่ที่ตลาดจริงใจ ที่เซ็นทรัลบางนานี่เองครับซึ่งตลาดจริงใจเนี่ยต้องบอกว่ามีสินค้า local จากฟาร์มเล็กๆของบ้านเรานะครับและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับที่นี่มีสินค้าอาหารที่ได้รับตรา GI หรือได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกระทรวงพาณิชย์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งเป็นการยกระดับสินค้าอาหารของประเทศไทยผมจะมาตามหาสินค้าชนิดหนึ่งและผมก็คุ้นเคยดีผมใช้มาตั้งเนิ่นนานแล้วนั่นก็คือมะพร้าวกะทิทับสแกครับไปดูกันเลยครับว่าคุณภาพเขาจะขนาดไหนกันครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีพื้นที่ปลูกมะพร้าวมากที่สุดในประเทศไทย โดยมะพร้าวทับสแกส่วนใหญ่ ปลูกในอำเภอทับสแก อำเภอบางสะพาน มะพร้าวทับสแกมีชื่อเสียงด้านความมัน เหมาะสำหรับทำกะทิ สามารถนำไปทำอาหารคาวหวาน โดยปัจจุบันมีการทำแปรรูปเป็นกะทิกล่อง ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
นี่เลยครับท่านผู้ชม นี่เลย มะพร้าวกะทิทับสแกท่านผู้ชมครับ ต้องบอกเลยฮะมะพร้าวกะทิเนี่ยเขาจะมีอายุประมาณไม่เกิน12เดือนท่านผู้ชมครับและมะพร้าวที่ทับสแกนั้นเขามีเอกลักษณ์เขามีความมันหวานเฉพาะตัวมากๆเอาเป็นว่า ผมได้มะพร้าวกะทิทับสแกแล้วไปดูกันเลยครับว่าผมจะทำเมนูอะไรกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็น วัตถุดิบที่สำคัญก็คือมะพร้าว GI จากทับสแกเป็นมะพร้าวที่มีคุณภาพมากๆนะครับมีความมันต้องบอกว่ามากกว่าที่อื่นเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมจะมาทำเมนูขนมถ้วยนั่นเองครับเรามาดูกันว่าวิธีทำง่ายๆเป็นยังไงครับ คือขั้นตอนง่ายๆเลยครับผมใช้แป้งสำเร็จรูปของขนมถ้วยนะครับประมาณสัก2ถ้วย เอาละ เติมเกลือเล็กน้อย สัก2พินช์น้ำตาลมะพร้าว5 หรือ 6 ช้อนโต๊ะนี่ฮะแบบง่ายๆอย่างนี้เลยผมใช้น้ำใบเตย ใช้น้ำใบเตยประมาณครึ่งถ้วยนะครับค่อยๆคนไป ใช้หัวกะทิที่คั้นแล้วจาก มะพร้าวทับสแกนะครับ2ช้อนโต๊ะท่านผู้ชมเห็นไหมโหกะทิเขาข้นมากๆนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กรองนะครับ เราได้ตัวเนื้อขนมแล้วผมเองตอนนี้นึ่งถ้วยไว้ ให้ร้อนๆคุณผู้ชมครับ ผมใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ผมจะหยอดตัวขนมครับท่านผู้ชมก็จะหยอดประมาณแค่ 80% ของตัวถ้วยนะครับเอาไว้เผื่อ หน้าด้วย เอาละท่านผู้ชมเปิดน้ำเดือดๆเลยนะครับยก อันนี้ลง และก็ ยกขนมนึ่ง ประมาณ5นาทีช่วงที่รอเดี๋ยวเรามาทำ ไอตัวหน้ากะทิสำหรับโรยอีกรอบหนึ่งนะครับผมใช้กะทิหัวกะทิ 100% เลยนะครับคั้นสดๆเลยของ มะพร้าว GI จากทับสแกประมาณ1ถ้วย อ่ะ น้ำตาลทรายขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะผมใส่เกลือ1 2 3 4 5 พินช์ หน้ามันจะเค็ม มันและก็หวาน เนี่ยแป้งหน้า ขนมถ้วย2ช้อนชาได้ มันต้องเค็มมันและหวานที่3นะครับเค็มมันแล้วก็หวาน ที่3คนให้ น้ำตาล ทรายนะครับให้ละลายชมผ่านไป5นาทีแล้วรู้ โอ้โห ท่านผู้ชมนี่มันต้องยกลงทิ้งไว้ให้เย็นสักนิดหนึ่งนะครับเอาละ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง กะทิผมตีแล้วก็ เราหยอดเลยนะครับ เอาละครับ เอาละยกขึ้นไปนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้10นาทีที่ผมใส่หน้าขนมหรือใส่หน้ากะทิเข้าไปลงมาดูนะครับว่า โอ้โหนี่ท่านผู้ชม เสร็จปิดไฟ นี่แหละครับ นี่ฮะ เอาละครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเอามาเรียงรอบๆเนื้อกะทิของมะพร้าวนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่ากะทิ GI จากทับสแกนั้น ดูท่านผู้ชมฮะอยากจะให้ดูว่าผิวหน้าเขาเนี่ยมันมาก ดูเลยฮะ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อย ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับมะพร้าวทับสแกนั้น สามารถทำได้ทั้งของคาวของหวานเลยทีเดียว มีหลายพันเมนูซึ่งทำจากกะทิและต้องอย่าลืมนะครับ อุดหนุนสินค้าของประเทศไทย โดยเฉพาะสินค้าที่ได้รับตา GI ที่มีคุณภาพที่สุดของบ้านเราครับ กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก ไร่ทิพย์เป็นหนึ่งในผู้นำด้านธัญพืชมาช้านาน